จิตใส เป็นบุญ จิตคุณเป็นบาป จิตใส นั้นเป็นบุญ จิตคุณนั้นเป็นบาป ใครทราบบ้างไหม
ขอกราบนมัสการพระครูจริยสารธรรม เจ้าคณะอำเภอนาด้วง เจ้าวาดวัดป่าจริยธรรม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลย คลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อบัวเรียนพุทธสโร เจ้าวาดวัดป่าสะพานสอง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุแสงธรรมส่องใจ คลื่น FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดตากค่ะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่กำลังรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ แล้วก็สวัสดีมายังท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็พบกับดิฉันดร.นิวา อ้วนศิริค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลนาด้วงจังหวัดเลย ในรายการใจใส กายสุขนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะคะ เป็นวันที่ 5 สิงหาคม 2564 วันนี้ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะ เพิ่งจะเปิดรับผู้ป่วยมาเมื่อวานนะคะ ในขนาดของโรงพยาบาล 60 เตียง ที่จะเอาไว้รับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ต่อจากโรงพยาบาลนาด้วงนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆในจังหวัดเลย ที่ติดเชื้อได้สังเกตอาการอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็มีอาการดีขึ้น ไม่มีภาวะแทรกซ้อนทางปอด หรือถ้ามีก็ได้รับการรักษาจนอาการเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ท่านผู้ฟัง ตอนนี้เมื่อวานนี้ก็รับมา 4 ท่านนะคะ ก็มีตั้งแต่เด็กอายุ 1 ปี 8 เดือนนะคะ แล้วก็ยัง เป็นชายหญิงระยะอยู่วัยรุ่นนะคะ ก็จะ วัยทำงานนะคะ ก็จะประมาณ 20-24 ปี 4 ท่านที่รับมาเมื่อวาน จากการติดเชื้อโควิดมาจากที่ทำงาน จากไปทำงาน ที่ต่างจังหวัดที่กรุงเทพนะคะ แล้วพอติดเชื้อก็ ติดต่อหาเตียง จนได้รับการรักษาที่ อำเภอนาด้วงนะคะ ก็ ออกมาได้แค่ 4 ค่ะ ท่านผู้ฟัง ตอนนี้โรงพยาบาลนาด้วงมีผู้ติดเชื้อโควิดที่จะต้องรับการรักษาอยู่ทั้งหมด 25 เตียง ก็มีรออยู่ที่ศูนย์พักคอย อยู่ที่ ในภายในอำเภอที่แยกจัดไว้ในแต่ละตำบลนะคะในทั้งหมดแล้วก็ที่อำเภอด้วยประมาณ 5-6 แห่งแต่ก็ต้อง ดูแลกันก่อนจัดระบบกันก่อนเพราะคนผู้ติดเชื้อที่มีอาการดีขึ้นเนี่ย ก็จะ ค่อยๆทยอยออกมาเพื่อที่จะรอกลับบ้านในช่วงที่ออกมารออยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคะเราก็จะมี ปัจจัยสี่ก็แล้วกันนะคะท่านผู้ฟังมีที่หลับที่นอนมีผ้าห่มมุ้ง มีถ้วยมีจานชามช้อนนะคะแล้วก็มี อาหารน้ำร้อนให้นะคะเผื่ออยากกินมาม่ากาแฟเนาะแล้วก็มีอาหารให้3มื้อมีกิจกรรมในการที่จะประเมินสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยการวัดไข้นะคะวัดไข้แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนะวัดความดันนะคะแล้วก็ภายในหอที่พักเนี่ยหอประชุมโรงเรียนเทศบาลตำบลนาด้วงนะคะก็จะจัดบริเวณแยกหญิงชายแล้วก็ให้บริการตัวเองโดยมีเจ้าหน้าที่ที่ ตอนนี้สถานที่ที่พักของเจ้าหน้าที่ที่จะอยู่เวรนะคะยังไม่เสร็จนะคะก็อยู่ในเต็นท์กันก่อนนะคะก็ร้อนพอสมควรนะคะ ก็ต้องดูแลกันค่ะท่านผู้ฟังในการอยู่เวรยามก็จะมีอพปรมี5เสือของอำเภอของตำบลนาด้วงนะคะเวียนมาอยู่เวรด้วยกันคนละจุดเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยอันนี้ก็แสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของหมู่บ้านและก็ชุมชนในการที่จะดูแลพี่น้อง เพื่อน มนุษย์ นะคะพี่น้องร่วม ประเทศของเรานะคะอันนี้คือน้ำใจอันดีงามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่การจัดเตรียมสถานที่อย่างที่ดิฉันเคยพูดไปนะคะว่า เตียงไม้ที่แข็งแรงเนี่ยนะคะถ้าจะมานั่งมาทำอยู่สั่งทำอยู่อีกเดือนหนึ่งไม่รู้จะได้เปิดไหมแต่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันต้องมา ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะจึงเกิดการร่วมแรงร่วมใจประชาสัมพันธ์ไป ขอบริจาคไปนะคะอย่างที่ดิฉันแจ้งไปในเรื่องของขอบริจาค ซื้อชุดเครื่องนอนที่นอนหมอนนะคะก็มีผู้มาบริจาคมุ้ง ร่วมแรงร่วมใจกันเยอะแยะมากเลยค่ะท่านผู้ฟังสายทานแห่งน้ำใจของคนไทยไม่มีขาดจริงๆค่ะ เมื่อขณะมาเปิดก็จะมีผู้มาร่วมด้วยช่วยกันจัดสถานที่นะคะแล้วก็มีการส่งอาหารกันโดยที่ไม่ต้องไปจัดทำก็จะมีจิตอาสานะคะแล้วก็มาให้อาหารมาส่งอาหารเช้าเที่ยงเย็นรวมทั้งขนมของกินต่างๆอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับการร่วมแรงร่วมใจกันที่จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในขณะที่เจ็บป่วย การที่เรามีสุขภาพที่ดีจึงรู้ว่าสำคัญที่สุดค่ะท่านผู้ฟังการที่เราแม้ว่าจะลำบากในเรื่องของการอยู่การกินการใช้ชีวิตการที่จะประกอบอาชีพรายได้ งานต่างๆแม้ว่าจะเป็นปัญหาโน่นนี่นั่นนะคะ แต่จะอย่าลืมว่าถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยแม้แต่การติดเชื้อคือโควิด -19 เรารู้แหละนะคะว่าถ้าหากว่าร่างกายเราแข็งแรงการติดเชื้อโควิด -19 บางทีมันก็ทำอะไรเราไม่ได้สุขภาพก็จะดีอยู่ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แต่ประเด็นสำคัญก็คือการที่เราสามารถที่จะแพร่เชื้อไปหาคนอื่นได้เราจึงต้องป้องกันตัวเองให้ดีในช่วงที่ติดเชื้อ 14 วันค่ะท่านผู้ฟังเพื่อที่จะให้การเราสังเกตอาการเราว่าโรคมันจะลงปอดไหมมันจะไปแพร่เชื้อไป อวัยวะอื่นๆหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีแล้วก็ มีโรคแทรกซ้อนด้วยเนี่ยนะคะถ้าหากว่าติดเชื้อโควิด -19 เข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยล้มเหลวแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้อันนี้ก็คือการความสูญเสียนะคะที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะถ้าหากว่าเรามองว่าสุขภาพร่างกายจิตใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ช่วยให้ชีวิตเรามีอยู่แล้วก็ดำเนินต่อไปอย่างมีประโยชน์ถ้าหากว่าเราแข็งแรงโดยปกติ ไม่ติดเชื้อโควิดเราสามารถอยู่ได้ในชุมชน เราสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจที่เราอยากจะทำแต่ขอให้มันมีประโยชน์แล้วก็เกิด การพัฒนาทั้งทางด้านจิตวิญญาณได้ทางด้านสังคมทางด้านร่างกายทางด้านของผลต่อส่วนรวมสาธารณะและประเทศชาติ ตอนนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องกลับมาคิดแล้วล่ะค่ะท่านผู้ฟังค่ะการที่รับผู้ป่วยเข้ามาได้เรื่อยๆเนี่ยเราจะดูที่ความปลอดภัยของผู้ติดเชื้อก่อนว่าการที่จะมาอยู่โรงพยาบาลสนามแน่นอนค่ะเจ้าหน้าที่มีจำนวนจำกัดอุปกรณ์ต่างๆมีจำนวนจำกัดถ้าหากเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมาการช่วยชีวิตเนี่ยก็มีขีดจำกัดเพราะฉะนั้นท่านอาจจะไม่ปลอดภัยจึงต้องทยอยเข้ามานะคะ ดิฉันรับรู้รับทราบได้นะคะถึงความเดือดร้อนใจที่มีโทรศัพท์เข้ามาถามบอกว่าที่นู่นมีเตียงไหมตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้จะเดินทางอย่างไรซึ่งระบบเราก็จัดไว้อย่างดีเพื่อที่จะรองรับว่า ท่านติดเชื้ออยู่ที่ไหนจะเดินทางมาอย่างไรจะมาถึงกี่โมงเมื่อมาถึงแล้วจะเข้าที่ไหนเวลาเท่าไหร่ที่ทางโรงพยาบาลซึ่งมีเจ้าหน้าที่จำกัดเนี่ยจะไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันถ้าเกิดว่าเจอเชื้อท่านก็จะได้เข้าไปรับการรักษาในระบบโรงพยาบาลที่จัดเตรียมเตียงไว้แต่ถ้ามันยังไม่ว่างเพราะว่ามีผู้ป่วยหนัก ที่เกิดว่ามีภาวะแทรกซ้อนทางปอดที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลท่านก็ต้องรอก่อนในจุดรอคอยนะคะจุดพักคอยเพื่อที่จะรอให้ ผู้ที่มีอาการหนักแล้วก็ได้รับการรักษาทางยาซึ่งเป็นยาพูดไปแล้วยามันก็อันตรายนะคะซึ่งจะต้องได้รับการดูแลจากเภสัชจากแพทย์จากพยาบาลทีมพยาบาลอย่างดีก่อนที่จะย้ายออกมาเมื่อมีภาวะทางปอดดีขึ้นนะคะ ไม่เสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นท่านก็จะได้ย้ายมาที่โรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะมาปรับร่างกายแล้วจิตใจแล้วก็เตรียมที่จะออกไปสู่ชุมชนแต่แน่นอนค่ะท่านผู้ฟัง ในขณะที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนในโรงพยาบาลในจุดพักคอยในโรงพยาบาลสนามสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือการป้องกันค่ะป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 ป้องกันการรับเชื้อโควิด -19 เพิ่มก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ ถ้าหากว่ารักษาระยะห่างได้เราก็ต้องรักษาระยะห่างมีเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ตรวจเช็ค สุขภาพความดัน ไข้แล้วก็ออกซิเจนนะคะว่าออกซิเจนในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะก็ส่งงานกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะลงบันทึกในประวัติของแต่ละคนแล้วก็มีแพทย์มาเขาเรียกว่ามาราวมาดูอาการตอนเช้าครั้งหนึ่งนะคะแพทย์เรามีจำนวนจำกัดมากเลยค่ะท่านผู้ฟังคะโรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งในหุบเขาของอำเภอนาด้วงเนี่ยนะคะก็มีแพทย์แค่3ท่านนะคะมีพยาบาล37คน ก็จัดระบบกันไปอย่าง อัตคัดแต่เราก็พยายามจัดระบบให้มันได้รับการช่วยเหลือให้มันให้การช่วยเหลือกับผู้ที่เดือดร้อนได้รับการดูแลช่วยเหลือให้มากที่สุดนะคะอันนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะเจ้าหน้าที่ก็นอนอยู่ที่เต็นท์ต่างหากนะคะมีระบบการดูแลผู้ป่วยด้วยระบบของวงกล้องวงจรปิด ไมค์วิดีโอคอลนะคะเราก็ใช้สื่อต่างๆให้เกิดประโยชน์มากที่สุดโดยที่ไม่สัมผัสกันเพราะตรงนี้ก็คือการติดเชื้อเราเล่นกับโรคติดเชื้อนะคะก็อธิบายกันทุกอย่างก็ สงบเรียบร้อยนะคะผ่านไปด้วยดีใน1วัน ผู้ติดเชื้อเราก็นอนหลับสบายนะคะตื่นเช้ามาก็ส่งงานอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มาวัดความดันมาวัดออกซิเจนนะคะมาวัดไข้เดี๋ยว2 โมงก็มีอาหารมาส่งจากทางโรงพยาบาลที่จัดเตรียมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วยกันดูแลความสะอาดภายในที่อยู่อาศัยซึ่งอันนี้เรายังแข็งแรงดีนะคะเราไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่นอนติดเตียงเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะท่านผู้ฟังคะอันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันในตลอด 14 วันนะคะแล้วก็ตลอด 24 ชั่วโมงที่เราต้องมาดูแลผู้ป่วยนะคะท่านผู้ฟังคะเราดูแลกันไม่ทิ้งกันค่ะแม้ว่าเรารู้ว่าโรคติดเชื้อมันก็อันตรายเราก็ป้องกันให้ดีที่สุดก็อย่างที่บอกค่ะแต่ถ้าติดเชื้อเป็นยังไงติดเชื้อเราก็รักษาไปตามระบบของการที่จะป้องกันการติดเชื้อให้ปลอดภัยมากที่สุดนะคะท่านผู้ฟังคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ฟัง สิ่งต่างๆที่เรา ทำแล้วก็ที่เราปฏิบัติกัน แล้วก็สิ่งที่เราพูดคุยกันว่า โรคโควิด -19 เนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่กับเรานานแค่ไหนสถิติของการค้นพบผู้ติดเชื้อนี่ก็มากขึ้นทุกๆวัน เราจะทำอย่างไรได้นะคะสิ่งหนึ่งเลยก็คือป้องกันตัวเองให้ดีค่ะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหน stay at home อยู่บ้านนะคะลดการไปเลาะไปซุมไปมั่วสุมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่นการพนันตั้งวงเหล้างดได้แล้วนะคะท่านผู้ฟังคะงานศพงานบุญเราก็ไปเท่าที่จำเป็นแล้วก็อยู่ภายใต้มาตรการของการป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็ ป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆนะคะเจลแอลกอฮอล์ควรจะมีค่ะท่านผู้ฟังมีให้ประจำตัวแล้วเราก็ใช้อยู่ให้ตลอดเวลาทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะเราก็ต้องมีการสังเกตตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันมีไข้มีไอมีเจ็บคอระคายเคืองคอมี จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสปวดเมื่อยขั้นเนื้อขั้นตัวตามร่างกายอะไรพวกนี้แล้วก็มีประวัติเข้าไปสัมผัสกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เราก็ควรจะไปตรวจหาเชื้อนะคะก็ไปแจ้งความจำนงที่โรงพยาบาลแล้วก็ เราก็จะได้รับการตรวจนะคะตรวจหาเชื้อว่าเราติดเชื้อแล้วหรือยังถ้าติดเชื้อเราก็จะได้เข้ารับการรักษาเข้าสู่กระบวนการต่อไป นะคะอันนี้ก็คือกระบวนการที่เราใช้ในเรื่องของการดูแลกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด -19 อยู่ฟังดูแล้วไม่น่าเครียดเท่าไหร่เลยเนาะท่านผู้ฟังเนาะแต่จริงๆแล้วในการจัดระบบเนี่ยมันยากค่ะท่านผู้ฟังเพราะว่าระบบของการติดเชื้อเนี่ยเราต้องดูหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขยะที่ออกจากหอ โรงพยาบาลสนามที่เราจัดให้เป็น สถานที่ดูแลผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยมันยังมีเชื้อโรคอยู่เราก็ต้องจัดการเรื่องขยะให้ดีซึ่งขยะนี้สำคัญที่สุดค่ะเพราะขยะนี้เป็นที่แพร่เชื้อเราจะต้องกำจัดภายนอกอาคารคือออกจากหอผู้ป่วยหรือออกจากที่ที่มันเป็นที่โรงพยาบาลสนามหรือที่พักคอยของผู้ติดเชื้อเนี่ย เราต้องมีวิธีการกำจัดให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต่อไปเนี่ยคำขยะติดเชื้ออาจจะล้น การแยกขยะจึงสำคัญค่ะ อันไหนเป็นขยะเปียกเศษอาหาร เราต้องแยก ออกต่างหาก สามารถทำไปทำปุ๋ยได้ สามารถทำไปเทลงดิน แล้วก็ให้ย่อยสลายเกิดเป็นปุ๋ยปลูกต้นไม้ได้เนี่ย เราควรแยกทำค่ะ อย่าแยกใส่ถุงแดง อย่าแยกใส่ถุงพลาสติก ที่เกิดการย่อยสลายยาก แล้วก็เกิดการเน่าเสียส่งกลิ่น การกำจัดก็ยากนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องของการแยกขยะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ขยะไหนที่เป็นขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อยู่ในครัวเรือนนะคะ แต่ว่าในโรงพยาบาลสนามหรือว่าในโรงพยาบาลที่มี ศูนย์พักคอยที่มีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย พวกนี้มันจะกลับมาใช้ไม่ได้เลยค่ะ ท่านผู้ฟัง เราจะต้องนำไปเผาอย่างเดียวเท่านั้น จึงเกิดการกำจัดขยะที่เริ่มจะเป็นปัญหาของประเทศไทยเราแน่นอน หรือว่าทั่วโลกแน่นอนนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ถุงมือหน้ากากอนามัยที่เราใช้แล้วนะคะ หรือกระดาษทิชชู่ต่างๆที่เราใช้ เราจะต้องทิ้งในที่ถูกต้อง แล้วก็มีการกำจัดโดยการเผาในแหล่งที่ถูกต้องด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยค่ะท่านผู้ฟัง เราต้องร่วมด้วยช่วยกันแยกขยะให้ถูกต้อง เพื่อลดภาระต่อการที่จะนำไปกำจัด การกำจัดที่ถูกวิธี จากการแยกขยะที่ถูกวิธีเนี่ย มันจะเหลือขยะที่จะต้องกำจัดเนี่ยไม่เยอะเลยนะคะท่านผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกลบฝัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องเอาไปเผานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นเหตุจากการขยะก็มนุษย์นี่แหละค่ะ การใช้ต่างๆวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตอนแรกก็ดีสวยงาม พอใช้เปื้อนแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการแล้วก็กลายเป็นขยะนะคะ เพราะฉะนั้นขยะต้องมีการกำจัดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขยะนี่แหละสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นอยู่นอกศูนย์พักคอย อยู่ใน โรงพยาบาลสนาม หรือแม้แต่อยู่ในโรงพยาบาล การกำจัดขยะนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ท่านผู้ฟังถ้าหากว่าเราทุกคนรู้แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันชัดเจนนะคะ แล้วเราก็ สามารถที่จะดูแลกันได้ เราก็สามารถที่จะ ทำให้วิกฤตของประเทศชาติเราผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังแข็งแรงดีไม่ติดเชื้อดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นเราก็ช่วยเหลือเขาให้ได้ต่อไปนะคะถ้าหากว่าเรามีกำลังทรัพย์ก็ช่วยในกำลังทรัพย์ถ้าหากว่าเรามีกำลังแรงเราก็ ช่วยด้วยแรงถ้าหากว่าเรายังพอประคับประคองตัวเองได้ก็ยังถือว่าช่วยเหลือประเทศชาติได้นะคะก็ดูแลช่วยเหลือตัวเองไปก่อนแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรเลยก็คำพูดดีๆให้กำลังใจกันค่ะเพราะช่วงนี้วิกฤต ในภาวะนี้เนี่ยเราต้องการกำลังใจที่จะข้ามพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะคะท่านผู้ฟังคะเราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกัน ดิฉันก็ไม่ใช่เป็นคนโลกสวยนะคะท่านผู้ฟังดิฉันเนี่ยไม่ค่อยโลกสวยเท่าไหร่หรอกยังมีอารมณ์ความรู้สึกถ้าหากว่าอะไรที่ทำแล้วยังมีการตัดสินว่าถูกต้องไม่ถูกต้องนะคะซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นถูกใจไม่ถูกใจนั่นแหละนะคะก็ยังมีอารมณ์โกรธมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ดิฉันรู้สึกเข้ามาสู่ในภาวะปกติของภาวะจิตใจร่างกายที่สมดุลก็คือการมีสติค่ะท่านผู้ฟังเราต้องมีสติรู้ตัวว่าในสภาวะการนี้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยให้มันดีขึ้นแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ดีขึ้นเราก็เครียดด้วยวางมันไว้ก่อนค่ะ นะคะท่านผู้ฟังคะที่สำคัญที่สุดตอนนี้สุขภาพของเราค่ะทำอย่างไรเราจึงจะแข็งแรง3อ2ส1ปยังสำคัญนะคะออกกำลังกายให้ดีค่ะอาหารดีๆอารมณ์ควบคุมดีๆไม่ให้มันเหวี่ยงวีนนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่อารมณ์เราเหวี่ยงวีนเนี่ย ภูมิต้านทานภายในร่างกายของเรามันก็เปลี่ยนแปลงก็อาจจะทำให้ภูมิต้านทานลดลงก็จะติดเชื้อได้นะคะไม่เหวี่ยงวีนนะคะแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของสุรายาเสพติดสิ่งที่มันทำให้ ร่างกายเราไม่มีประโยชน์ก็อย่านำเข้าไปนะคะการสูบบุหรี่ด้วยนะคะแล้วก็บอสุดท้ายก็คือการรักษาปากขวัญให้ดีปากเป็นช่องทางที่ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราทั้งทางระบบทางเดินอาหารและระบบทางเดินหายใจนะคะก็ดูแลตัวเองให้ได้ตามสภาวะที่ควรจะเป็นไม่ต้องเลิศหรูแต่ต้องดูดีเราก็จะต้องได้มาตรฐานก็คือการดูแลให้ได้คุณภาพนะคะแปรงฟันอย่างน้อยเช้าเย็นก็ยังดีนะคะอาบน้ำนะคะเมื่อเราไปสัมผัสสิ่งที่เสี่ยงมาก็มีการจัดเก็บขยะแล้วก็ร่างกายเสื้อผ้านะคะแยกจากคนอื่นๆนะคะเว้นการเข้าไปคลุกคลีกับคนหมู่มากเพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ สิ่งนี้จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยนะคะเสียงดิฉันอาจจะง่วงๆหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้อยู่เวรมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็นอนไม่หลับค่ะท่านผู้ฟังพอนอนต่างสถานที่หน่อยแล้วก็นอนใน บนแคร่นะคะไม่ได้นอนกับผู้ป่วยนะคะแยกออกมาแต่ว่ามีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่อยู่ซึ่งสถานที่ที่จัดไว้ที่เตรียมที่จะทำให้เป็นที่พักเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะคะก็ดูแลกันไปก่อนนะคะท่านผู้ฟังตามความ เหมาะสมยากง่ายแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะเราอยู่ด้วยความหวังค่ะท่านผู้ฟังเมื่อเรามีความหวังเราก็จะทำในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์แต่เมื่อไหร่ที่เราใจคอจิตใจหมดหวังห่อเหี่ยวหดหู่การที่เราจะทำอะไรดีๆออกมามันก็รู้สึกไม่มีความหมายเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะ ทำให้ชีวิตเราขาด เขาเรียกอะไรคะขาดแรงบันดาลใจ ขาดแรงผลักดันนะคะใช้ความหวังให้เป็นประโยชน์แต่อย่าไปคาดหวังนะคะท่านผู้ฟังคะการที่เราจะอยู่แล้วก็ อยู่ด้วยความหวังแล้วก็คาดหวังด้วยเนี่ยทุกข์แน่นอนเนี่ยท่านผู้ฟังเพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นมันไม่แน่นอนเราคาดหวังว่ามันจะเป็นไปดั่งใจที่เราจะคิดเนี่ยผลออกมามันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ยก็อาจจะทำให้เราทุกข์เราเศร้าแล้วก็ยิ่งทำให้เราไม่มีกำลังแรงใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปหนักเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่กับปัจจุบันค่ะท่านผู้ฟังมีชีวิตอยู่ณขณะนี้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราเป็นอย่างไรเรายังแข็งแรงดูไหมเราเสี่ยงไหมเราป่วยแล้วหรือยังเราติดเชื้อแล้วหรือยังแล้วก็ทำไปตามสิ่งที่มันเป็นณปัจจุบันนั้นนะคะดิฉันมีหน้าที่ที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดที่มารักษาในโรงพยาบาลสนาม ก็ดูแลให้ดีที่สุดกับทีมนะคะดิฉันไม่ได้ดูแลคนเดียวค่ะในทีมหนึ่งๆก็จะมีพยาบาล2คนนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยเหลือคนไข้1คนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อื่นๆที่มาอยู่ด้วยช่วยกันอีก1ท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นมาจากแผนก กายภาพบำบัดมาจากเภสัชมาจากงานประกันมาจากงาน ห้องยามาจากงานสนามมาจากงานบริหารอย่างเงี้ยนะคะเราก็มา ร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดค่ะนี่คือการจัดบริการของสาธารณสุขร่วมกับท้องถิ่นในการดูแลผู้ติดเชื้อโควิดในต่างอำเภอในโรงพยาบาลสนามในอำเภอเล็กๆในหุบเขาแห่งหนึ่งที่เรียกว่าจังหวัดเลยนะคะท่านผู้ฟังคะเรายังอยู่ด้วยความมีกำลังใจค่ะสู้ต่อไปนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วเราจะข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะเมื่อไหร่ที่ประกาศบอกว่ายกเลิกโรงพยาบาลสนาม60เตียงวันนั้นคือความหวังสูงสุดของเราแล้วเราจะกลับไปใช้ชีวิตให้ได้ตามปกติค่ะอย่าลืมนะคะวัคซีนสำคัญค่ะตอนนี้ยี่ห้ออะไรก็ฉีดไปเถอะค่ะเพราะว่าเข็มที่2ที่จะได้มา booster เนี่ยเขาก็คิดวางแผนไว้แล้วว่าเมื่อได้เข็มแรกแล้วเข็มที่2ควรจะเป็นอะไรเพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะก็ฝากไว้ค่ะท่านผู้ฟังดูแลสุขภาพกายใจตัวเองให้ดีนะคะ แล้วเราจะฟันฝ่า วิกฤตนี้ไปด้วยกันด้วยความชนะนะคะชนะคือ ไม่มีความสูญเสียที่รุนแรงมากไปกว่านี้นะคะเราไม่ติดเชื้อแล้วก็สามารถที่จะกลับไปสู่ภาวะปกติได้เช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใสดังใจเป็นบุญจุนเจือเกื้อหนุนผู้คนมากมายน้ำดำน้ำขุ่นดังใจวุ่นวายทำคนเสียหายกลายเป็นคนพาล กิเลสเหล่านี้วิธีแก้ไขฝึกหัดกายใจอยู่ในศีลธรรมเข้าโบสถ์เข้าวัดฝึกหัดประจำฝึกทำสมาธิพูดดีทำดีทำดีเอาไว้สะสมเป็นทุนชั่วดีบาปบุญมีผลต่างกันคนไหนทำบาปเป็นทุกข์มหันต์คนทำบุญนั้นสุขสันต์ตลอดไป จิตใส เป็นบุญ จิตคุณเป็นบาป จิตใส นั้นเป็นบุญ จิตคุณนั้นเป็นบาป ใครทราบบ้างไหม กิเลสเหล่านี้วิธีแก้ไขฝึกหัดกายใจอยู่ในศีลธรรมเข้าโบสถ์เข้าวัดฝึกหัดประจำฝึกทำสมาธิพูดดีทำดีทำดีเอาไว้สะสมเป็นทุนชั่วดีบาปบุญมีผลต่างกันคนไหนทำบาปเป็นทุกข์มหันต์คนทำบุญนั้นสุขสันต์ตลอดไป จิตใส เป็นบุญ จิตคุณเป็นบาป จิตใส นั้นเป็นบุญ จิตคุณนั้นเป็นบาป ใครทราบบ้างไหม